ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ เป็นจังไดน้อมีผู้ใดถืกได้บ่เนาะครับ ครับเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว บนล่างกะเขาครับงวดนี้เขา งวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าหลุดครับงวดนี้ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ส่วนเลขบนเนาะครับเนาะเลขบนกะ บนกะสรุปสรุปให้ เลขบนกะ ออกเจ็ดสามครับผมสรุปให้ก็มีสามเจ็ดครับออกตัวกลับครับ ออกตัวกลับเลยครับ ส่วนเลขเด่นบนนะครับ เจ็ดกับหนึ่ง มาเจ็ดครับ เลขมันส้นกันก็มีเจ็ดครับมีเจ็ดกับเจ็ด แล้วก็นี่ก็เจ็ดครับ ส้นกันที่หนึ่งกับเจ็ดมาเจ็ดสามครับผมสรุปให้ก็มีสามเจ็ด มีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็หาศูนย์ตัวกันครับ ออกเจ็ดสามครับที่ผมวงกลมให้ ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเขาอยู่ครับแต่ว่าเขาตัวกลับ ก็ถือว่ารุดคือเก่าเลยครับ อ่าซื้อก็บ่ถือคือเก่าเนาะครับเนาะเพราะว่าออกตัวกลับเนาะ คันบ่ได้กลับก็ได้อยู่ครับคันบ่ได้ซื้อ ครับ งวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ แต่ว่า ยังบ่ได้ยังบ่ได้ลงให้นะครับมื้อนี้ก็สิ อีก สองสาม มื้อพุ่นแหละครับ อ่าอีกสูตรหนึ่งบนล่างผมก็สรุปให้ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ก็ออกเจ็ดสามครับ ผมฟันให้เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ออกเจ็ดสาม ครับ นี่ก็รุดคือกันครับบน บนล่างตัวนี้เป็นสูตรบนล่างครับ นะครับ ส่วนเลขเด่น ล่างหาตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นล่างหาตัวมาหนึ่งตัวกับ เขาเลขสามครับ ครับ ออกเจ็ดสามเนาะครับหาตัวมาหนึ่งตัว ออกเจ็ดสามครับ ก็เขาเขาเลขสามเนาะครับ เขาเลขสามเด้อครับนี่ อันนี้คือเด่นล่างครับหาตัวมาหนึ่งตัว เขาเลขสาม งวดที่แล้วเบิ้ลก็เขา วันนี้เขาเลขสามครับ อ่าส่วนเลขล่างผมก็สิลงให้เลยเนาะครับ ลงให้ หาตัวมาหนึ่งตัวแต่ว่าบ่ทันได้จับคู่ครับ เพราะว่าผมจับคู่กับบ่ค่อยเข้าให้พ่อแม่พี่น้อง เอาไปเปรียบเทียบกันเนาะเด้อครับเด้อ ไว้ออก เดี๋ยวนะครับ ไปหาเบิ่งมันหวยออกเนี่ย ห้าบวกแปดเป็นสาม ครับ วันนี้ก็ หลักร้อยกับหลักพันครับบวกกันก็ได้สาม ครับ เลขเด่น เลขเด่นวันที่หนึ่งเดือนสี่หกสิบหกครับเด่นล่างก็มี ได้เลขตัวเก่าเด้อครับสอง สาม สี่ หก แปดครับนี่ วันที่สิบหกเดือนเมษาครับไอ้วัน โมเมน วันที่หนึ่งเมษาเด้อครับนี่วันที่หนึ่งเมษา สองสามสี่หกแปดเป็นเลขเด่นบนล่างหาตัวมาหนึ่งตัวครับ นี่ครับ เนี่ยเลขเด่นบนล่างหาตัวมาหนึ่งตัว ของอ่างวดวันที่หนึ่งเมษาครับผมลงให้เลยครับนี่ งวดต่อมามันสิมีบ่ครับนี่สองสามสี่หกแปด ยังบ่ทันได้จับคู่ ลงให้ไปเบิ่งก่อนครับเลขล่าง ส่วนเลขบนเนาะครับเนาะเอ้ยส่วนเลขบนล่าง เลขเด่นบนล่าง สามตัวมาหนึ่งตัวครับ วันที่หนึ่งมีนาครับ เจ็ดแปดเก้าออกหกห้าสองข้างล่างออกห้าห้ารุดครับนี่ งวดวันที่ สิบหก มีนาครับผมคำนวณให้ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับที่ผมลงคลิปไปครับ ไว้ก็ออก บนบนนะครับบนออก แปด เจ็ด สามนะครับ ข้างล่างก็ออก เจ็ด สามครับ เขาเลขเจ็ดครับนี่ เขาเลขเจ็ดด้วยครับ งวดนี้เขาทั้งบนทั้งล่างครับเขาเลขเจ็ด ครับ เขาเลขเจ็ด งวดวันที่หนึ่งเมษาครับ หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ บวกกันได้ หกบวก แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกสาม ก็เป็นแปดครับ วันนี้ เลขแปดนะครับ แปดก็มาดูล็อกแปดเลยครับนี่ ล็อกแปดก็มีสาม ห้า สี่นะครับ สาม ห้า สี่ อ่ะลงให้แล้วนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เด่น สาม ห้า สี่นะครับ นี่ครับ หนึ่งเมษายนนะครับสาม ห้า สี่ จะมาบนหรือจะมาล่างครับ หนึ่งเมษาสาม ห้า สี่จะมาบนหรือจะมาล่าง แคปหน้าจอนะครับ นี่แคปหน้าจอเลยนะครับ โอเคแล้วก็เลขล่างนะครับ ห้าตัวมาหนึ่งตัวก็ แคปหน้าจอนะครับ ครับ นี่นะครับสูตรนะครับก็ วันนี้ก็บวกกันได้สามเหมือนเดิมนะครับ สามก็ดูล็อกสามนะครับ ก็จะมีสอง สาม สี่ หก แปด นี่ครับสอง สาม สี่ หก แปดมาล่างหนึ่งตัวครับ ถ้าซื้อเลขล่างขันบติดภายในหาตัวนี้ครับ มีโอกาสถือบอมีโอกาสถืออยู่ครับแต่ว่า โอกาสถือน้อยครับ ขันติดนี่ก็มีโอกาสถือหลายครับสอง สาม สี่ หก แปดครับ ครับ อ่า แคปหน้าจอครับ ข้างล่างนะครับสอง สาม สี่ หก แปดแคปหน้าจอเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมยังไม่ได้จับคู่ให้นะครับ อ่าอันนี้ก็ เด่นบนล่างสาม ห้า สี่ สามตัวมาหนึ่งตัววันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับจงถูกโชคดีเด้อครับเด้อ ติดตามกัน ต่อไปเด้อครับ วันที่สองที่สามหมดเลยครับ เอวแมน วันนี้วันที่สิบ สิบหกเนาะ กสิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเลยครับจะมาลงให้ครับ อ่าจะมาลงให้ ก็แคปหน้าจอเลขสามตัวไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ